ได้เคยพูดไปแล้วนะว่าการเจริญสติเนี่ยมัน เป็นวิธีปฏิบัติที่ ทำง่ายๆ แค่ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะ อันนี้ก็ เท่ากับเป็นการ ฝึกสติของเราให้ รวดเร็วฉับไว ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะ แล้วก็ถ้าพูดให้เป็นรูปธรรมก็คือว่าทำอะไรก็ทำทีละอย่าง กินก็กินนะไม่ต้องคิดอะไรนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการ เรื่องลูกหลานที่ยังสอบเข้ามหาลัยไม่ได้หรือว่าพ่อแม่ที่จะป่วยก็วางเอาไว้ก่อน ทำงานก็ทำแต่งานที่กำลังอยู่เฉพาะหน้านะไม่ใช่ทำไปบ่นไป หรือทำไปก็คิดถึงงานที่ คาอยู่ที่จะต้องทำตอนกลางวันหรือว่าวันรุ่งขึ้น อันนี้เราทำสองอย่างหรือทำหลายอย่าง นะ บางทีกินข้าวไปก็ เล่นไลน์ไป นะหรือว่าตอบเมลไปนะอันนี้ก็ทำสองอย่าง มันก็ไม่ทำให้สตินะเจริญก้าวหน้านะทำให้ใจฟุ้งซ่านได้ง่าย บั่นทอนสุขภาพจิต การเจริญสติก็ยังอาศัยวิธีการที่เรียกว่ารู้เฉยๆนะ ใจไม่ต้องทำอะไรนะใจแค่รู้ว่ากายทำอะไรก็พอแล้ว ไม่ต้องไปคิดนึกไม่ต้องไป ทำอะไรกับอารมณ์ความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้น ไอ้การไม่ทำเนี่ยแค่รู้เฉยๆเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าการทำนะ แต่คนก็ มักจะทำโน่นทำนี่นะ ถ้าไม่ทำด้วยกายก็ทำด้วยใจนะ ก็เลยกลายเป็นว่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก การเจริญสตินี่มันก็คือวิธีการที่ทำง่ายๆ เมื่อตอนเดินจงกรมเมื่อเช้าก็มีคนถามว่าทำไม คนเราถึงชอบทำง่ายให้เป็นยากนะ ก็บอกไปว่าเป็นเพราะ คนเราเนี่ยนะการศึกษา เราถูกฝึกฝนอบรมให้คิดอะไรซับซ้อน พอคิดอะไรซับซ้อนเข้ายิ่งมีวิชาความรู้มากเนี่ย มันก็เริ่มจะทำอะไรง่ายๆไม่เป็นแล้ว ก็จะทำ หรือใช้วิธีการที่ยากๆมันมีเรื่องเล่าว่าโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ย เขาผลิต สบู่ยาสีฟัน นะ ผลิตเสร็จก็ต้องใส่กล่อง นะ กระบวนการผลิตเนี่ยมันก็เริ่มจากการ ผลิตกล่องยาสีฟันสบู่แล้วก็ใส่กล่องเล็กแล้วก็เอากล่องเล็กเข้าไปใส่ในกล่องใหญ่ มันก็เลื่อนไปตามรางไปตามราง จนกระทั่งกระบวนสุดท้ายนี่ก็ยกกล่องเนี่ย ขึ้นรถนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ใช้คนยกแล้วนะก็ใช้ปั้นจันยกนะ ก็มีปัญหาว่า กล่องหลายกล่องเนี่ยที่เอาขึ้นรถเพื่อไปส่งตามห้างสรรพสินค้าส่งลูกค้าเนี่ย มันเป็นกล่องเปล่า มันเป็นกล่องเปล่านี่ทำยังไงอ่ะลูกค้าก็บ่นมาว่าทำไมมีแต่กล่องเปล่า โรงงานก็ต้อง เอาไปแก้ไขแล้วก็คิดหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะ ป้องกันไม่ให้มีกล่องเปล่าเนี่ยมันเข้าไปถึงลูกค้า ก็ไปเสนอไปติดต่อบริษัทที่ปรึกษาให้ช่วยแก้ปัญหานี้หน่อย เขาก็ มีข้อเสนอว่าให้เปลี่ยนนะ ให้เปลี่ยนระบบการผลิตใหม่โดยเฉพาะตรงปลาย สายการผลิตเนี่ย ให้มีเซ็นเซอร์นะเครื่องวัด นะเครื่องวัดเนี่ยว่า ถ้ากล่องเนี่ยกล่องเบาๆเนี่ยแสดงว่ามันเป็นกล่องเปล่า ถ้าเครื่องวัดจับได้เนี่ยก็จะส่งสัญญาณ ให้หยุด เพื่อที่จะได้จัดการกับกล่องเปล่านั้นเช่นหาเอากล่องนั้นออกไปจากสายพานหรือไม่ก็หา สินค้ามาเติมให้เต็ม ก็ใช้เงินหลายร้อยล้านนะ120 ล้านได้ แต่คราวนี้มันก็มีปัญหานะว่าสายพานการผลิตเนี่ยมันก็จะหยุดอยู่เรื่อยๆเพราะมันมีกล่องเปล่า หลุดเข้ามาอยู่เรื่อยนะ หยุดทีนึงก็วุ่นวายกันนะ ก็พยายามมาทางแก้ไขว่าทำยังไงถึงจะ ให้กระบวนการผลิตมันต่อเนื่องไปได้ ก็ยังแก้กันไม่ได้นะ แต่ว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะกล่องเปล่าก็น้อยลง คราวหนึ่งก็มีการไปสำรวจว่าไอ้สายพานการผลิตไหนที่ มีการ ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหาเรื่องกล่องเปล่า แล้วก็ไม่ค่อยมีการหยุด สายพานการผลิตเท่าไหร่ ก็พบว่ามีสายพานหนึ่งเนี่ย สถิติดีมากนะ ก็คือว่า ไม่มีกล่องเปล่า เล็ดลอดมาเลย แล้วก็ไม่มีการ หยุดสัญญาณหยุดสายพานการผลิตด้วยเขาก็ไปดูว่าทำได้ยังไง นะเพราะว่าสายพานการผลิตอื่นเนี่ย มันมีการหยุดเป็นประจำเพราะมันมีกล่องเปล่าโผล่เข้ามาลอดเข้ามา ก็ไปถึงก็เห็นเด็กคนหนึ่งนะ มันก็เป็นวัยรุ่นนะ เป็นคนคุมสายพานนี้ แล้วก็ ตรงปลายสายพานเนี่ยนะ มันมีพัดลมตัวหนึ่ง พัดลมตัวหนึ่งเป่า เขาก็ถามว่าไอ้พัดลมนี้มีไว้ทำไมนะ เขาบอกพัดลมเนี่ยมันมีไว้เวลามีกล่องเปล่าเนี่ยนะ มันโดนพัดลมก็ปลิว นะ ก็รู้แล้วว่านี่กล่องเปล่านะ พัดลมไอ้กล่องเปล่าเนี่ยนะ มันปลิวก่อนที่จะไปถึงตัวเซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงดังนะ เขาใช้กล่องเปล่านี่แก้ปัญหาไอ้ใช้พัดลมแก้ปัญหานะตัวละ120 บาทเท่านั้นนะ สามารถที่จะแก้ปัญหาของโรงงานนี้ได้นะใช้พัดลมนะ พัดลมเป่าเนี่ยก็รู้แล้วว่าไอ้กล่องไหนที่มันเปล่านะไม่ต้องใช้ตัวเซ็นเซอร์นะโหที่ไปโยงไปผลิตกับระบบสายการผลิตนะไอ้เด็กคนนี้ก็ไม่ได้มีการศึกษาสูงนะแต่มันก็ใช้สามัญสำนึกง่ายๆว่ากล่องเปล่าเนี่ยนะมันเช็คได้โดยใช้พัดลมนะ แล้วก็พอกล่องเปล่ามันกระเด็นไปเนี่ยนะ ถ้ามันยังไม่ถึงปลายสายพานเนี่ยมันก็ไม่มีส่งเสียงดังนะ ก็แก้ปัญหานี้ได้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของเด็กนะวัยรุ่นซึ่ง ไม่ได้จบด็อกเตอร์เลยนะแต่ว่าเขาสามารถแก้ปัญหาได้ มันก็ชี้ว่าเนี่ยบางทีการแก้ปัญหาเนี่ยบางทีเราคิดซับซ้อนไปนะ ใช้เงินเป็นหลายร้อยล้านทั้งที่มันแก้ได้ด้วย เงินไม่กี่บาทเท่านั้นเอง ไอ้ความคิดแบบซับซ้อนนี่มันก็ ทำให้คนเราแม้กระทั่งเวลาจะดำเนินชีวิตนี่ก็กลายเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมา มันมีเรื่องเล่าซึ่งพวกเราจะเคยได้ยินนะ เศรษฐีคนหนึ่งเป็น CEO บริษัทใหญ่เนี่ยไป เดินตามชายหาด ก็ไปเห็นไปที่สะพานปลาแห่งหนึ่งนะก็มีลุงเนี่ยกำลังนั่งเล่น นะ ก็ถามว่าลุงทำอะไร แกบอกฉันเป็นชาวประมง นะลุงมีเรือกี่ลำก็มีเรือลำเดียว นะ แล้วลุงทำไมตอนนี้ไม่ไปออกหาปลาล่ะ แกก็บอกว่า ออกหาปลาทำไมอ่ะ ตอนนี้ฉันก็มีพอแล้ว เศรษฐีก็บอกว่าออกไปหาปลาจะได้มีปลาเยอะๆไง แล้วมีปลาเยอะๆเอาไปทำอะไรอ่ะ มีปลาเยอะๆก็จะได้มีเงินเอาไปซื้อเรือหลายลำนะ แล้วมีเรือหลายลำนี่เอาไปทำไมอ่ะ ก็จะได้ปรับจับปลาได้เยอะขึ้นนะ จะได้มีเงินไปซื้อเรือลำใหญ่เลย ซื้อเรือลำใหญ่ไปทำไมก็ได้จับปลาได้เยอะขึ้นไง นะ แล้วจับปลาได้เยอะขึ้นมีประโยชน์อะไร ก็ ลุงก็จะได้ ทำงานน้อยลงไง นะจะได้มีความสุขมานั่งพักผ่อน ลุงก็บอกก็ฉันกำลังทำอยู่แล้วนี่ไง <laughs> นะ คือ ลุงแกก็คิดแกคิดแบบง่ายๆแล้วความสุขแกก็ง่ายใช่ไหมก็คือว่า ก็ มีความสุขอยู่แล้วนั่งพักผ่อนอยู่ริมทะเลนะอยู่บนสะพานปลา แต่นักธุรกิจเนี่ยซึ่งเรียนมาสูงนะจบ MBA เนี่ยต้องคิดให้มันซับซ้อนต้อง หาปลาให้มากขึ้นจะได้มีเรือเยอะๆมีเรือเยอะก็ได้มีปลามากขึ้นพอมีปลามากขึ้นก็ได้มีเรือลำใหญ่ขึ้นพอมีเรือลำใหญ่ขึ้นก็ได้ หาปลาได้เยอะแล้วก็ได้มีเงินเยอะมีเงินเยอะก็ได้ มีความสุขไม่ต้องทำงานนะ ทั้งที่ลุงแกก็ทำอยู่แล้วนะ นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่คิดซับซ้อนกับคนที่ มองตรงนะ ไม่ต้องคิดซับซ้อนมากเรื่องความสุขเนี่ย เดี๋ยวนี้คนเราทำให้ชีวิตเราซับซ้อนทั้งที่จุดหมายเราก็ไม่ต่างจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่คือมีความสุขนะ แต่ว่าชีวิตเรามันซับซ้อนมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเพราะการศึกษามีส่วนมากไอ้การทำอะไรง่ายๆเนี่ยอย่าไปดูถูกมันนะ มันมีประโยชน์นะมันมีประสิทธิภาพด้วยซ้ำ เมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ย มันมีคนไข้คนหนึ่งนะไปผ่าตัดแค่ริดสีดวงทวารกับผ่านิ่วอะนะ ปรากฏว่า ผ่าได้สักแค่วันเดียวคนไข้ก็มีไข้ขึ้นสูง และตรวจไปตรวจมาปรากฏว่าตับวาย ไม่นานต่อมาไตวาย แล้วก็อวัยวะก็เริ่มแย่ลงแค่2วันเนี่ย คนไข้นี้ก็กำลังจะตายแล้วหัวใจนี่ไม่ไหวแล้ว ก็ต้องเข้าห้อง ICU ช่วยกันปั๊มใส่ท่อสารพัดเลย ดีขึ้นมาหน่อย 7-8 วันพอวันที่10ทรุดใหม่นะ คราวนี้ต้องระดมหมอทั้งหมอผู้เชี่ยวชาญทั้งตับทั้งกระเพาะทั้งหัวใจนี่เข้ามารุมมาตุ้ม กว่าจะรู้ว่าที่คนไข้เป็นอย่างนี้เพราะ มันมี ติดเชื้อในกระแสเลือดและไอ้เชื้อนี่มาจากไหนมาจากท่อ คนไข้นี่มีท่อ เยอะแยะไปหมดเลย แล้วพบว่าคนไข้ที่เป็นแบบนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะมีเยอะไปหมดเลยในโรงพยาบาลเนี่ยที่จริงเป็นปัญหาของโรงพยาบาลทุกแห่ง คือคนไข้ติดเชื้อ และเชื้อนี่มันมาจากท่อนะท่อที่ต่อโน่นต่อนี่ เขาก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้นะแก้ยังไงก็มันก็ไม่ใช่ลดอาการติดเชื้อเท่าไหร่ เพราะว่าคนไข้ที่ต้องใช้ท่อเยอะ แล้วท่อนี่ถ้าค้างไป1อาทิตย์2อาทิตย์นี่มันก็เชื้อเยอะแล้วจะทำยังไงก็ไม่ให้มีเชื้อติดอยู่ในท่อก็ลำบากจนถ้ามีหมอคนหนึ่งเนี่ยแกสังเกต นะว่ามันมีอะไรผิดปกติ แกก็เลยเสนอผู้บริหารว่า ใช้วิธีนี้ได้ไหมวิธีแกง่ายมากเลยใช้กระดาษ1แผ่นแล้วก็ดินสอหรือปากกา1ด้าม ทำยังไง checklist เช็คว่าเนี่ย ก่อนที่จะทำหัตถการคนไข้เนี่ย จะต้องมีกระบวนการ5ขั้นตอนนี้ก็คือ1หมอหรือพยาบาลต้องล้างมือ ด้วยยาฆ่าเชื้อ2ต้องใส่หน้ากากกาว3คนไข้เนี่ยก็ต้อง ใช้ยาฆ่าเชื้อโดยเฉพาะบริเวณที่จะต้องผ่า4ให้คนไข้ใส่เสื้อกาวปกปิดทุกอย่างยกเว้นอวัยวะที่จะทำหัตถการ แล้วก็5เวลาจะใส่ท่อก็ให้ทำความสะอาดตรงแผลที่จะ ติดกับท่อนั้นนะ ทีแรกผู้บริหารก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะทำได้ผลเหรอ แกก็บอกว่าลองเช็คดูได้ว่าหมอพยาบาลเนี่ย มีใครบ้างที่ทำ5ขั้นตอนครบปรากฏว่าส่วนใหญ่ไม่ครบนะขาดไปข้อใดข้อหนึ่ง หมอก็เลยบอกว่าเนี่ยให้บังคับเลยนะให้พยาบาลหมอเนี่ยทุกคนเนี่ยต้อง checklist เลยนะ ก่อนจะทำอะไรคนไข้เนี่ยต้องทำ5ขั้นตอนนี้ให้ครบก่อนถึงค่อยไปทำหัตถการคนไข้คนหนึ่งเนี่ยนะ มันเกือบ200นะเกือบ200ครั้งต่อวันนะ มันไม่ใช่น้อยเลย แล้วก็พบว่าพอทำ5ขั้นตอนนี้นะโรคอาการติดเชื้อ ที่เคยมีถึง10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะมันลดเหลือศูนย์คนไข้ ที่ตายเพราะการติดเชื้อเนี่ยแทบเป็นศูนย์เลย แล้วก็ประหยัดงบประมาณประหยัดเตียงได้เยอะแยะในห้อง ICU อันนี้ก็ทำให้ ไอกระบวนการ checklist เนี่ยมันเริ่มได้รับความสนใจนะว่าโอ้โห แค่ checklist แค่นั้นแค่กระดาษ1แผ่นแล้วก็ปากกา1ด้ามนี่ มันช่วยลดอัตราการตายของคนไข้เนี่ย ไม่ต้องให้คนไข้ไปตายในห้อง ICU หรือว่าไปปั๊มไปยื้อกันในห้อง ICU เนี่ยมันช่วยได้มากเลยไม่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญด้านหมอด้านตับหัวใจนะหรือว่า กระเพาะนะแค่หมอธรรมดาพยาบาลธรรมดาเนี่ยทำ5ขั้นตอนนี้ครบเนี่ย ปัญหาก็หมดไป นี่ก็เป็นตัวอย่างนะว่าบางทีวิธีง่ายๆเนี่ย มันได้ผลมีประสิทธิภาพกว่าไอ้วิธีที่ยุ่งยากซับซ้อนสินะ แต่คนไม่ค่อยเชื่อนะบางคนเนี่ยชอบจะคิดอะไรยุ่งยากซับซ้อน ตอนที่หมอแกเสนอ checklist 5ข้อนี่หมอส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อนะแต่พอ วิจัยดูแล้วทดลองเนี่ยมันได้ผลนะภายใน1ปีนี่เห็นผลชัดเจนเลย ไอ้วิธีง่ายๆเนี่ยที่ไม่ซับซ้อนนี่เราจะไปดูถูกนะบางทีมัน มีประสิทธิภาพกว่าวิธีที่มันยุ่งยาก ไอ้การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ บางทีวิธีง่ายๆเนี่ยมันได้ผลดีกว่าวิธีที่มันยุ่งยากซับซ้อนสิเอาละเตรียมรับพร